หมวดหมู่ของเราคือเพลงไทย4พยางค์
โอ้ย
ฝั่งนี้เริ่มก่อนนะครับพร้อม เริ่ม
อะไรลูก
หนูอยากโดนอุ้มค่ะ
ใช่
ได้วางกับพื้นเลยฝั่งนี้ครับ
ได้เลยไหมคะ
ได้เลยได้เลย เนี่ยเล่นกลับไปกัน
รักแท้ยังไงค่ะ
ได้วางกับพื้นเลย
ดีหน่อยป่ะ นี่ เอาแล้วยักษ์แล้ว
ยอยักษ์ยาใจคนจน
ได้ฝั่งนี้นะครับ
วอแหวนต้องนั่งปะ วันที่ฉันป่วยอาร์มแชร์
ได้
ทอทหารทำไมต้องเธอ มาแล้ว
มอม้าครับไม่รักไม่ต้อง
ได้ฝั่งนี้แล้วครับฝั่งนี้
มีนี่ไงอยากอยู่คนเดียว
30ยังแจ๋ว
ไปแล้วนอหนู
นอหนู น้ำเอ่ยน้ำใจ ของอัศนีวสันต์
ได้
พอพาน พรุ่งนี้ไม่สาย
พรุ่งนี้ไม่สายได้ฝั่งนี้ครับ
อะไรอ่ะ นี่หรอ โอ้โหนอนเนนณที่แห่งนี้
ได้
ฮอนกฮูกฮุลลาฮุลลา
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เอาแล้ว
เร็ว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 
นี่ คนเดินถนน
ได้
เอาแล้ว
จอจานจากคนรักเก่า
เอ้ย
เอาดิเอาดิ
เอาละอยู่ฝั่งนี้แล้วนะฝั่งนี้ใครจะได้
นี่ธงเธอผู้ไม่แพ้
ได้อยู่
ฟอฝาฝนเทลงมา
มาหอพึ่งผีเสื้อราตรี
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เฮ้ยปะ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 อย่าเพิ่งเก็บไว้ก่อนปริญญาใจ
ปริญญาใจ
โอเคฝั่งนี้ฝั่งนี้
ได้
ขอไข่ ขอนไม้กับเรือ
ฝั่งนี้เก่งกว่าฝั่งนี้เร็ว
เด็กประกวดเด็กประกวด
นี่ชอช้าง
อะไรอ่ะ
ชอบอยู่คนเดียว
ได้
ดอเด็กเด็กมีปัญหา
โอ้ยฝั่งนี้คนเก่งเลย
อันนี้ลอลิงอยากให้รู้ว่าอันนี้ลอลิง
ไปแล้วทั้งหมดเวลา เหลือเพลงอะไรอีก หมดเวลาวางวางวางพวกคุณ4คนหยิบคนละ1ตัวได้4คะแนนไปหยิบหยิบหยิบแล้วหาเพลงหยิบแล้วหาเพลงอ่ะ โอเค
เฮ้ย
อ่ะ
คอควายอยู่ไหน
อันนี้เอาไป
แล้วครับ
ดีมากขอสถาน
คอควายไปแล้วเหรอ
เอาคำง่ายๆเดี๋ยวมันจะหาเจอเนี่ย
โอเคได้แล้วได้แล้วนี่ไงสอนฤาษีเอาไป
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
นี่ลูกไป
มาดูกันก่อนครับว่าเขาจะได้เอ็กซ์ต้าหรือเปล่า
ซอโซ่ เพลงซ่าอมรม
ส้มอมรา
มี ได้ไป
รอ
1 คะแนนเอ้า
เพลงไรหวาย
หวายเพลงอะไร
ชอชิงฉากเรียกน้ำตาสวีทดีค่ะ
ได้
ขอถุงค่ะถามเอาอะไรจะถามเอาอะไร วันที่เธอมีค่ะ
ได้
ไม่เชื่อ
และดูหัวหน้าทีมซึ่งไม่ปรึกษาใคร ไม่ขอความช่วยเหลือใคร
ถามเรา
เขาเก่งอยู่แล้วเขาเก่งอยู่แล้ว
รอลิงอะไร
รอลิงเล่าสู่กันฟังครับ
ได้ อ่ะ